ครับสวัสดีครับ ผมพบกันเช่นเคยนะครับ กับชาญณรงค์รถบ้านนะครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอ รถสภาพสวยๆ อึดๆ ถึกๆ ทนๆ เลยนะครับ ยอดนิยมนะครับกับ Toyota Vios นะครับผม ตัวนี้เป็นปี สองพันแปด นะครับผม คันนี้รถบ้านมือเดียวเลยนะครับ รถบ้านมือเดียวไม่เคยติดแก๊สนะครับผม เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี vvti นะครับผม มาพร้อมกับสีดำยอดนิยมเลยนะครับผม คันนี้ปี สองพันแปด นะครับผม เป็นตัว J นะครับ แต่ตัว J เนี่ยลูกค้าเขาได้ปรับเปลี่ยนไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปไล่เรียงให้ดูนะครับว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ ตัวนี้คือตัว J นะครับ ปี สองพันแปด นะครับผม มาพร้อมกับสีดำยอดนิยมนะครับมาดูด้านหน้ากันเลยนะครับ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะครับ สีดำยอดนิยมนะครับผม สีสวยเงาๆนะครับผม มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผม ย้ำนิดนิดนิดหน่อยๆนะครับผม สเกิร์ตหล่อๆเลยนะครับผม อ่า ด้านข้างนะครับ แม็กลูกค้าใส่มาขอบ สิบเจ็ด นะครับผม แต่ยางตัวนี้ปีต่ำแล้วนะครับผม ก็วิ่งอ่ะ ตอนที่ผมวิ่งมามีหอนหอนบ้างนะครับผม รายงานตรงๆนะครับผม ด้านข้างก็ล้อแม็กเท่ๆนะครับ แล้วก็พร้อมสเกิร์ตรอบคันนะครับผม ตัวนี้ก็มี vvti นะครับ บ่งบอกเครื่องเป็น vvti แล้วนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับผม ลูกค้าแต่งมาค่อนข้างครบครับคันนี้ครับผม มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สีดำนะครับ แม็กหล่อๆเลยนะครับ รถเดิมๆบางๆนะครับผม ไม่มีชนหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีตัดต่อนะครับ น้ำท่วมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ครับ ไม่มีตัดต่อน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ไม่มีชนหนักนะครับ มาดูด้านหลังครับ นี่นะครับ ไฟท้ายทรงนี้นะครับ สเกิร์ตรอบคันสวยๆนะครับ แล้วก็มีไฟทับทิมอยู่ด้านล่างนะครับ แต่งมาครบๆครับลูกค้า ทะเบียนนี้ แปดหกแปดแปด เนี่ยลูกค้าเก่าขอคืนนะครับผม ตอนนี้กำลังสลับป้ายอยู่นะครับ แต่เป็นรถมือเดียวเลยนะครับผม สลับคืนนะครับ ป้ายนี้นะครับ คือเขาเป็นเลขมงคลของลูกค้าเขานะครับผม อ่า ด้านหลังนะครับ รุ่น Vios นะครับผม ตาโตต้าขนาดใหญ่นะครับผม มีสปอยเลอร์หลังหนึ่งชิ้นนะครับผม มีไฟทับทิมด้านล่างตรงสเกิร์ตนะครับผม อ่า เซ็นเซอร์ถอยหลังไม่แน่ใจว่าติดหรือเปล่านะครับผม ไม่มั่นใจนะครับผม ครับ แต่จริงๆตัว J จะไม่มีนะครับ ลูกค้าเขาติดเพิ่มมานะครับผม อ่า มาดูดูด้านข้างนี้ครับผม สีสันโดยรวมสวยๆเลยครับ สวยๆเลย แม็กเท่ๆเลยครับ แต่ยางปีต่ำอย่างที่ผมบอกนะครับผม กระจกนะครับ กระจก กระจก โตต้าอยู่ครบครับ โตต้าอยู่ครบครับ ไม่เคยแตกนะครับผม นะครับ สีเงาเงาครับหล่อๆครับคันนี้หล่อๆเท่ๆเลย อ้าว ราคาครับ ลืมบอก ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ลูกค้าประวัติดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผม ผ่อนตกประมาณ สี่พัน บวกลบครับ แล้วแต่จำนวนปีนะครับผม ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ option เต็มๆครับ เป็นตัว J แต่ option เต็มๆครับผม เดี๋ยวผมแนะนำเลยนะครับ อ่า มาดูด้านในกันเลยนะครับผม ลูกค้าทำเป็นกุญแจรีโมทมาแล้วนะครับผม นี่นะครับ อ่า กระจกเลี้ยวก็มีไฟนะครับ มาดูภายในครับ ภายในเป็นดำนะครับ เป็นเบาะ เบาะกำมะหยี่ดำนะครับผม แล้วก็ลูกค้าได้ได้เปลี่ยนเป็นกระจกปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้าแล้วนะครับผมเนี่ยครับ เป็นระบบไฟฟ้าหมดเลย เพราะตัว J จริงๆอ่ะมันจะปรับปรับไฟฟ้าไม่ได้นะครับ พับไฟฟ้าไม่ได้ แต่ลูกค้าเนี่ยใส่มาตรงรุ่นเลยนะครับผม ครับ ดูครับภายในครับสวยๆครับ เบาะยังฟูๆครับผม กำมะหยี่สีดำนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมมานั่งข้างในก่อน อ่ะมาสตาร์ทรถกันเลยครับ อ่า มี มีกล้องนะครับผม เปิดยังไงแล้วเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าเปิดยังไงนะครับ หรือเขาเสียบหรือยังไม่แน่ใจนะครับ ก็อันนี้แล้วกันนะครับลูกค้า อันนี้ลูกค้าเก่าเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นพวงมาลัยของ Revo นะครับ นี่ครับ มัลติฟังก์ชันนะครับผม ต่อนะครับ ต่อยังใช้งานได้ปกติเลยครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผม นี่ครับ ปรับเปลี่ยนที่พวงมาลัยเลย ลูกค้าต่อไว้ดี ไว้ดีมากเลยนะครับผม วิทยุ
มาร่วมอยู่ในแฟนเพจลูกทุ่งมหานครด้วยนะครับทักทายพี่อัยรารถไฟดนตรี
อ่านี่วิทยุนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ปรับ ปรับ
เจ้าของบทเพลงไม่ใช่นางฟ้า
ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ โอ้ลูกค้าทำถึงครับ
ระหว่าง
คันนี้ผมบอกเลยลูกค้าทำถึง
ย่ารุ่นย่ากับรุ่นหลาน ให้มีความรู้สึกผูกพันเมื่อไหร่ก็ตาม
นะครับ อ่า นี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ลูกค้า สวยนะครับ มาอยู่ใน Vios แล้วก็สวยนะครับ เท่นะครับ นี่ครับ เท่นะครับ พวงมาลัยวงนี้ก็หลายตังค์อยู่นะครับ มันต้องมี ห้าพัน บวกลบเลยครับผม แล้วก็ อ่า มาดูด้านในครับ อ่า เป็นจอนะครับ ใส่แผ่นได้นะครับผม มีเน navigator ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีเนด้วยนะครับ
แล้วก็เด็กมันจะหดช่วย
ไมล์ที่
ก็ค่อยๆชนไปทีละนิด
ไมล์ที่แสนเก้าครับ ลูกค้าแสนเก้านะครับ ปี สองพันแปด นะครับ คันนี้นะครับ ภาษีสิ้นปีนะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะครับ สวยๆ เรียบเรียบลอยๆเลยครับ เรียบร้อยเลยนะครับ สวยๆเลยครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบครับผม แอร์เย็นนะครับ ด้านนี้ก็มีที่เก็บแก้วน้ำนะครับหนึ่งช่อง อ่าด้านขวาคนขับอีกหนึ่งช่องครับผม นี่พวงมาลัยครับลูกค้าเท่มากๆเลยครับเท่ครับหล่อๆเลยครับผม ไฟส่องแผนที่ติดนะครับผม ดูนะครับลูกค้า แผงประตูสวยๆแล้วครับเบาะสวยๆครับแต่ก็มีคราบๆเปิดๆบ้างนะครับผมมีคราบเปิดๆบ้างนะครับตามการใช้งาน นี่นะครับก็มีพวกประกันรู้สึกจะสิ้นปีนะครับ ภายในสวยครับแอร์เย็นนะครับ ฝ้าเพดานเหมือนเดิมครับสวยๆเลยครับฝ้าเพดานสวยๆเลยครับ ดูรถต้องดูจากภายในครับมันจะสวยครับผม อ่ามาเทสกระจกกันดีกว่านะครับกระจกขวานะครับนี่ลงออโต้ด้วยครับ ขึ้นออโต้ด้วยครับมาลูกค้าเก่าทำถึงมาก ซ้ายครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบได้ครบนะครับผม ตัวนี้ก็ ปรับข้างไฟฟ้าครับพับไฟฟ้าครับอ๋อใช้งานได้ปกติครับลูกค้าทำมาดีเลยครับ อ่าเดี๋ยว ผมไป ให้ดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็สวยครับด้านหลังแผงประตูสีดำนะครับ สวยๆเลยสวยๆเลยนะครับผม ผมมาดั้งด้านหลังนะครับนี่ครับลูกค้า สวยงามครับตามท้องเรื่องเลยครับผม ได้พวงมาลัยกับจอนี่ก็คุ้มแล้วครับ แต่งมาสวยงามครับสเกิร์ตรอบคันด้วยครับได้สีดำด้วย เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ คันนี้รถบ้านมือเดียวนะครับรถบ้านมือเดียวไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ฝากระโปรงเดิมครับปั๊มโตต้าอยู่ครบครับนี่ครับเลเบลอยู่ครบนะครับผม รถเนี่ยเคยแกะเคลียร์สีมานะครับแกะเคลียร์สีมาเฉยๆการแกะเคลียร์สีเนี่ยคือไม่ได้มีการชนหนักนะครับครับผมเวลาเขาพ่นสีเนี่ยเขาก็จะแกะฝาไปพ่นนะครับผม ห้องเครื่องโดยรวม เดิมครับเดิมๆครับ อันนี้จะเป็นคราบน้ำยานะครับน้ำน้ำยาตอนที่ลูกค้าเขาทำสีมานะครับผม แต่ห้องเครื่องเดิมครับ เครื่องเดินดีครับนิ่งๆครับผมอัตราการเร่งดีครับผมขับมาแล้วครับมียางหอนหน่อยๆครับเพราะยางมันปีมันต่ำแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมมาสรุปให้กันอีกรอบนะครับผม กับคันนี้นะครับ Toyota Vios ปี ศูนย์แปด ตัว J นะครับ แต่ ทำไฟฟ้าทั้งคันครับผม กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า แม็กขอบ สิบเจ็ด มาพร้อมกับสีดำยอดนิยม สเกิร์ตรอบคันนะครับ ปี สองพันแปด นะครับผม กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับผม ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เครื่องเกียร์ดีเลยนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ สเกิร์ตรอบคันหล่อๆเลยนะครับ แล้วก็ภายในก็ได้เปลี่ยนจอมานะครับ ใส่แผ่นซีดีได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนพวงมาลัย เป็นของ รีโวแล้วนะครับผม ไฟฟ้าทั้งคันนะครับ รถบ้านมือเดียวเลยนะครับ ลูกค้าสนใจคันนี้โทรนะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เอ็ม เอ็ม ยี่สิบเก้า หนึ่งเก้า นะครับ ชาญณรงค์รถบ้านอยู่กทมถนนนิมิตรใหม่ซอย สี่สิบ นะครับ ยังไงก็ทักไลน์มาคุยกันก่อนได้นะครับ จะจัดไฟแนนซ์หรือซื้อเงินสดได้นะครับผม ซื้อเงินสดมีบริการจัดส่งถึงที่เลยนะครับผม รับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอนไม่ได้ยินดีคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม กับ Toyota Vios นะครับ ปี สองพันแปด นะครับผม สีดำยอดนิยม สเกิร์ตรอบคัน ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ